สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิศอ่อน วันนี้จะมาอธิบายหน่วยที่สองแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวนำก็จะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบตัวนำ โดยการหาทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กรอบตัวนำจะใช้กฎมือขวากำรอบตัวนำ และเมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับขดลวด ผลทำให้เกิดสนามแม่เหล็กของขดลวดนี้ขึ้น ในแต่ละรอบจะ คล้องกับสนามแม่เหล็ก ของรอบที่อยู่ติดกันกับทำให้ ขดลวดนั้นกลายเป็นขั้วแม่เหล็กสองขั้ว
สวัสดีครับผมมา
การเปลี่ยนของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำทำให้เส้นแรงแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงด้วย ซึ่งเกิดการขยายตัวและยุบตัวตัดกับตัวนำจึงทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำในตนเอง ขึ้นที่ตัวนำผลที่เกิดขึ้นเรียกว่าอินดัก แทนซ์ ถ้าจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลงและไปคล้องตัดกับตัวนำที่วางอยู่ใกล้ๆจะเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำร่วม